ตรงนี้มาถึง20ป่ะวะไทย
มันไม่ค่อยมีอันไหนโดนใจใช่ไหมล่ะ
เดินจี้ไอคนที่ต่อยมึงอะ
สวยมา
ได้ตอบเลย
แต่ผมชอบคาบิบาร่านะ
บินมันเกินมันต้องเท่าไหร่ถึงจะเกินแสนนึงเปล่า
คาปิบาร่านะ
ที่เซลมันใส่อ่ะ
ไอ้ตอนเรามาแล้วเนี่ย
เซลมันใส่อ่ะ
ต้องเป็นท่าตั้ง
คาบิบาร่ามันตัวเท่าไหร่พี่เฉลี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้
อะไรนะ
คาบิบาร่านะ
ที่ว่าไอ้แฟชั่น
กี่ล้านเองก่อน
ปลาวานปลาลงมาวะ
ในตอนนี้น่าจะเกินอยู่
ปลาวาน
ปลาวาน
เกินปะคาบิบาร่า
อะไรวะดิบาร่า
ไอ้แฟชั่นเฉยๆครับลุง
ที่ไหน อันไหน
แฟชั่นแฟชั่น
ใส่แล้วมันน่าจะรำคาญ
คาบิบาร่า
ไม่ที่
มีเหรอ
ของเซิร์ก
900,000หรือเปล่าคาบิบาร่า
ใช่เหรอตัว900,000เอง
ไหนไหนตัวไหน
900,000แล้ว
ไหนมันตัวไหน
มันขายกันแบบขายทิ้งกันเลย มันไม่ค่อยมีคนซื้อ
ซื้อมาจากผู้หญิง
ใช่เหรออยากได้
หมายถึงเกาะขาที่เกาะขาที่
ก็ขาไม่รู้
ผู้หญิงมัน
เกาะขา 15
ขาย
ตัวใหญ่
M
ใส่สี่
ตลอดเวลา
กิน
มีอะไรบังก๊อฟมีอะไรบ้างเนี่ย
เซิร์กดิเซิร์กใส่อยู่
เอาง่ายๆนะรอบแรกอ่ะปืนอุ้มอ่ะผมลืมเก็บบัตรไม้บวก8ปืนบวก8แจ็คเกอร์กับหาย
ถ้าเป็นพี่อุ้มแกพี่เมมเลย
เก็บไว้ดีกว่า
แม่งลงมาไฟใหญ่ไอ้เหี้ยกูเมมแล้ว
นั่งคิดอยู่ว่า
มันมีไม่ค่อยมีนะมีน้อย
ใช่ไอ้พูดก็ใจดีไง
หมูยังเยอะกว่าอีกนะ
ใช่
ใคร
ไอเนี่ยที่พี่เต๋ยมีปะไอเต้ากวินอะ
อ๋ออะไรก็น้อย
ผมโคตรอยากได้เลย
เฮ้ยเหี้ยเซิร์กอยู่ไหนอะไอ้เหี้ยอะไรเดอะดิบาร่าดิบาร่าอะไรอะไอ้ที่เกาะขาดิบาร่าไอ้เหี้ยอะไรอะ
คาบิบาร่า
คาบิบาร่ามันคืออะไรอะ
ตัวน้ำตาลตัวใหญ่อะลุง
ไม่รู้อะ
เหี้ยกูหน่อยดิสัก5 กล่อง
แต่ไม่อยู่
ไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กมึงไหนมึงลองใส่ดิบาร่าไอ้เหี้ยอะไรให้กูดูดิ คาบิบาร่าคาบิบาร่า
ผมกำลังปั้นอยู่นะครับบิบาร่าสองตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเท่กว่าเยอะนี่เป็นไง
เนี่ยตัวเนี้ยลุงเนี่ย
นี่ คาบิบาร่า
เซิร์ฟกระเป๋าอะไรเซิร์ฟ
เท่จัด
เฮ้ยไอชิโร่ไปหามาหนึ่งดิ ไอ้เหี้ยคาดิบาร่าไอ้เหี้ยอะไรนั่นน่ะ
ตอนนี้มันอยู่บ้านเรา15 คนแล้ว
อันไหนที่เกาะขาไอ้เหี้ยเซิร์กอ่ะเออ
ลุงอยากได้เหรอ
เออ
ขาดอีก
นี่เป็นไง
จะได้
เท่จัด
ไม่แล้วครับลุง
อ๋อ
ไม่เหลืออะไรแล้วครับ
ขายเท่าไหร่เซิร์ฟขายเท่าไหร่เซิร์ฟขายเท่าไหร่
ไม่มันมีไม่กี่ล้านเองตัวเนี้ยมันล้านห้า2 ล้านเองมั้ง
มึงมีเปล่า
แต่คนก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
กูมีเหรอ
ขายไปดูมันดูดน้ำเนี่ยดูลุงมันดูดน้ำเนี่ยจบ
เอามาจากไหนอ่ะ
มันโดดชาไข่มุกด้วย
นานแล้วลุง
ของนานแล้วพี่ก็เซ็ตคาปิบาร่าเกาะหลังไงพี่
ไอ้เพชรเกาะหลังอะแต่ตัวเกาะหลังผมก็มีแต่ผมไม่ได้ใส่
มึงมี2 อันไม่ใช่หรอ
ใช่แป๊บนึงนะอีกตัวนึงอยู่ไหนอ๋อไม่ผมมีแค่ขานี่นะ น้ำจบ
แต่ให้ลุงต้องการหาได้เสมอ
โอเค
แต่ขอ
ถูกไม่แพง
นะครับ
ไม่มี
ไม่มีเงิน
เวลาลุงรับไหลของขึ้นตลอดอะรอเลย
ไหนอยู่ไหนอะอันไหนอะ
รอเลยนะ
เออได้
กระซิบ
เออแต่คาปิบาร่าที่แต่คนมีกระตังถือเหมือนกัน
คนขายหมูอะลุงอยากได้200 ล้านอะ
เรื่องนี้ลุงน่ากระซิบละข้างหูผมดีกว่า
นี่
อะไรหรอ
อันอื่นอะไรทำไม
ทำไมอ่ะ
มันคืออันไหนอะ
มันออกยากเปล่าอันเนี้ย
ไม่ยาก
อะไรอ่ะ เออหรอ ไม่รู้ว่ะพี่ไม่แน่ใจว่ะ
หรือ 3M จำไม่ได้อ่ะ
แต่ว่า
กันเองเนาะ
ไม่ก็นั่นแหละจะได้รู้ราคา
ก่อนพี่ซื้อมาเบอร์ละ5-6 แสนเอง
แต่มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะไง
เออจริงเลย แต่จริงๆเดี๋ยวแต่เอาจริงเดี๋ยวนี้มันคนถูกกว่าเมื่อก่อนนะเพราะว่า สุดท้ายเบอร์สวยๆเขาก็ใช้ไปหมดแล้วไงเข้าใจปะ
ครับถูก
สองอ่ะสอง
เออได้จบตอนนี้ จะไปแหกกู้ อยากได้เลข9ตัวจะได้เปลี่ยน
มีในเบอร์8เลย
ไม่มีไหนอ่ะคาวบิบาร่าไหนอ่ะ
เออผมไม่เจอลุงตั้งหลายวันผมลืมไปเลยลุงจะคุยอะไรกับผมนะครับตอนนั้นอ่ะผมก็ลืม
เหมือนกัน
อ่ะ ผมก็ลืม
ดู subscribe ด้วยนะครับ2542 Channel thank you ไม่มี
ถ้าเราหามันจะแพงกว่านี้
เซ็งเลย
รีเบิร์ทีวีเลิฟรีเบิร์ทีวีริชรีเบิร์ทีวี5555
ขอบคุณครับ ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ
ไก่ไว้ด้วยครับผมไก่ย่างสัก100 ไม้ ไก่ย่าง100 ไม้ 100 200 200ไม้ไก่ย่าง
ไหมพี่ ตัวลำไหม
ผมไม่ได้แลกป่ะแลกอาจจะลืมไปแล้ว
เชื่อว่าอุ่นเดือพี่
ไปรถเข็น
หาของกินที่นี่ของกินอร่อย
ซื้อมา100 ไม้เหรอ200
เออ100 ไม้
150เปล่า
150ป่ะประมาณนั้นแหละเออแล้วมันเหลือเยอะเพราะว่ามันมีคนกินอาหารทะเลเยอะแล้วไง
บางถ้าว่างอ่ะว่างจัด
แล้วไก่มันเหลือเยอะ เขาตื่นมาเว็บตื่นมาเขาเว็บปุ๊บเขาซัดเลย
ถ้าว่างก็จัดมาบอกผม
เออ ตื่นมา
สอง
เลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เทสองเทสองเทสอง
เลขอะไร
เลข206ครับ
กรูจุกรู
คนนี้เสกใครวะ
ครับผมของอาตี๋ครับขับของอาตี๋ครับลุง
มึงเรียกไอ้เชอริฟมาหน่อยเดี๋ยวมาลองกับ GTR หน่อยดิ เฮ้ยเชอริฟมาลองกับ GTR หน่อยดิคนนี้เสกมึงอ่ะ เฮ้ยเรียกเชอริฟไปหน่อย ฮัลโหล เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ยในวอลอ่ะ เข้าผิดเหรอ
นี่อยู่ครับลุงโอ้ชาลีอุ้มอยู่ครับ
ไหนบอกมาลองหน่อยดิอุ้มอยู่ก็อุ้มลองไปด้วยดิมันอยู่ไหนอะ
เลฟ
เฮ้ยกูไม่ได้ยิงใครในวอลเลยอ่ะมึงพูดในวอลหน่อยดิ เฮ้ยวอลเลขอะไรนะ
ลุง
วอลเลขอะไร
888859ครับลุง
อ๋อ
ครับลุง
ไหนมาลองหน่อยดิมึงเอาคนที่เสกมาลองหน่อยดิคนที่เสกอ่ะ
อ๋อคนที่เสกเหรอครับแป๊บนึงครับ
ใครมีศพจะเข้ารู้เปล่าเดี๋ยวกูปิดให้
ใครไม่มีศพขอรวมหน้าบ้านหน่อยจะนับคน
กูไม่มีกูไม่มี
ไอหารอยู่ไหนไอหาร
ที่เดิมบางบ้านเรา
ไปแล้วเหรอ
ขึ้นมาแล้วเนี่ยทุกคน
ที่ไหนแฟรงค์
ไปที่ไหนวะ
โคเคนดิ
โอเค
ไปได้
เก่าเวลา
โคเคนก่อนเลยใช่โคเคนก่อนเลย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
โคเคน10 นาทีอ่ะชิวอยู่นะ
โกโก้โก้ไปช่วยกันยิงอ่ะไปช่วยกันยิงอ่ะ
เสียเคสอีกนะ
ไปดิผมแข่งด้วยดิผมแข่งด้วยดิบอสอ่ะ
ไกลก็ได้เพื่อนอุ้มง่ายๆ10 กว่านาทีเองไม่ต้องไกลขนาดนั้นก็ได้
บ้านใต้บ้านเที่ยว
ไหนมาลองได้มา
รอ
หนึ่งสองสามไป
แต่แล้วลุงโคตรดังอ่ะ
นี่เอากล่องมาให้พี่หน่อยกล่องซ่อม
ตอนนี้ตลพบป่าไหนนะครับ
ต้องไปไกลบ้านมากก็ได้เพื่อนอุ้มง่ายๆเพื่อน standby อยู่หน้าบ้านเราช่วยอยู่
แล้วโดนพี่ทุกท่าน
ไอหมอไม่พอเพิ่มนะ
เอ้าแล้วไปคว่ำกันอ่ะ
อุ้ยทำไมพ็อปมันแข็งอย่างเงี้ยอุ้ย
ชนไม่ได้ชนไม่ได้ชนพ็อปนะ
ออกไปทางค่ายทหารนะ ทางอุโมงค์
เฮ้ยจูนยังไงแรงขนาดนั้นวะน่ะ
ลุงเกียร120 ล้านทำไมไม่เห็นฝุ่นรถผมเลยอะลุง
เออ
แรงจัดคนที่เจ็กแดงไปทางเมืองคนที่เจ็กแดงไปทางเมืองกับพวกขอ
ผมว่ามันไม่คุยผมมีกล่อง
ที่ไหน
ไม่เว้ยไม่720 ล้านยังไงกูขับไปอ่ะ คนก็มองมากกว่ารถมึงอ่ะแค่นั้นเองมันไม่ได้ยากเว้ย
รถจับแบงค์อีกแล้วเหรอเนี่ย
บางพี่ว่าอะไรนะ
เอ้ยจ่าแบงค์ขอไปด้วยได้ไหม
คนที่เจ็กแดง
เจ้าดิจับแบงค์ขอไปด้วยได้ไหม
อยู่กับป่าไหนพี่แบงค์อยู่กับจ่าป่าไหนแล้ว
เคสเหลือตำรวจไล่ในเมืองอ่ะ
ดำใครอ่ะขอดำใครอ่ะอยู่ตรงปั๊ม
ใช่อุ้มเพิ่มไม่ได้นะ
เขาดำ
มันพอดมัน
จุกอยู่ไหน
มีญาติมันอยู่โคเคนนะมีญาติอยู่โคเคนนะ
เฮ้ยระวังมันไปดักนะเว้ยพี่โคเคน
ไอโดนคาสิโนเหรอ
ญาติมันอยู่โคเคน
ตอนนี้มันอุ้มไม่ได้นะ มันน่าจะมาช่วยเพื่อนนะระวังกันด้วย
ปัญญาคนสีขาวเนี่ยเห็นป่ะไปนู่นแล้วหน้าแตกอยู่แล้ว
คนบ้านเรา
ไอเวทโดนไหน
ปั๊ม
โดนไหน
คาสิโน
เอ้ยขอสองคันไปคาสิโนดิไม่ใช่เวทเนี่ย เอาหน่อยพอแล้วพอแล้ว
ล้างน้ำหลังสอนอด่วนเลย
ข้างหลังญาติมัน
ไกลด้วย
เราฝั่งบ้านเราได้ป่ะ
อย่าชนในพุ่ม
บ้านกุยหลังบ้านกุยหลังบ้านกุย
กู ปากแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยมันมีที่อะไร
บ้างแล้วบอกก่อนดิใครไปบ้างแล้วบอก
ไม่มาเล่นแถวบ้านได้นะเว้ย
มาแล้วมาแล้วสามคัน
บอสมันอยู่กับผมเดี๋ยวบอสมันอยู่กับผมเหลือ9 นาที
เหลือที่บ้านด้วยไว้
บ้านน้อยมากนะหน้าบ้านมี3 คันเอง
แต่พี่เดี๋ยวบอสมันอยู่กับผม
เบสอยู่ไหนแล้วกูกำลังไปถึง
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นกูอยู่ข้างหลัง
เบส
ฟังนะฟังนะตีทิ้งได้อย่างเดียวนะห่อเปห่ออะไรไม่ได้
ตกรถแล้วเหรอเวท
จะชนทำไมเนี่ยต้องวนไปดูก่อน
เวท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  เอาเนี่ย
หมอไม่ได้นะเว้ยหมอห้า
เวทอยู่ไหนแล้ว
ใช่อย่า
มันน่าจะล่วงไปแล้ว
เกมแล้วมั้งเนี่ย
ตำรวจชนรถระเบิด
กลับไปอยู่ข้างบนไปอยู่บนหลังคาดีกว่าไป
เออมันล่วงไปยัง มันไปไหนวะ
ล่วงไปแล้วลงไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมา
อยู่รางน้ำอ่ะได้ยินรางน้ำอ่ะแต่ผมว่าผมกลับบ้านก่อนนะไม่ตอบวอ
กับแอตตัน
แต่ละคน
นี่เกมแล้วพี่กลับเลยก็ได้
เล่นไกลบ้านก็ได้เล่นไกล
กลับเลยกลับเลยกลับเลยหน้าเกมแล้วล่ะไม่ตอบวอ
เอ็มมินครับ
ไอเช็ค
เกม
เอ็มมินครับ
ครับ
แก้รถครับ ส่งเรื่องแก้รถครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เลี้ยว ไม่ถึก ไม่แรงต้นไม่มีไม่ดีเฮียไม่มีเฮียอะไรดีเลยครับ
เดี๋ยวแจ้งพี่เอ็กให้ครับ
ก็คือผมต้องส่งรถให้ไหมครับ หรือว่ายังไง
เดี๋ยวผมไปแจ้งพี่เอ็กให้เบื้องต้นก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เอ็กปรับยังไงเดี๋ยวผมแจ้งกลับไปนะครับ
ครับ
พูดเลย